ถ้า x เป็นผลเฉลย ผลเฉลยก็คือพูดง่ายๆคืออะไรคำตอบปะนะครับเป็นคำตอบของสมการตัวเนี้ยนะครับแล้ว a เขาบอกเป็นการเอาผลรวมของผลเฉลย ก็คือน้องแซวข้อนี้ x มันคงมีหลายค่ามั้ง เขาให้มันมาอะไรกัน เอาค่า x มารวมกันแล้วเขาตีเป็นค่าอะไร a พอน้องได้ค่า a น้องก็ไปแทนในตัวนี้จริงไหมครับ แต่พูดง่ายๆอย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมากมายน้องหาอะไรคำตอบของสมการนี้ให้ได้ก่อน สมการตัวนี้มีทั้งกำลังสองแล้วมีทั้งอะไร square root ป่ะต้องตอบตัวเองก่อนว่าใครเกะอะไรคืออุปสรรคของเราแล้วเรารู้สึกเราไม่ชอบมันมากๆเลย square root ไหม ถ้า square root ไม่มีเนี่ย มันจะรู้สึก happy มากๆเลยใช่ไหมครับน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามตัวเองว่าแล้วเราจะทำยังไงกับมันดี นะจริงๆเรื่องนี้ยังไงยังไงก็เกี่ยวเรื่องการแก้สมการกำลังสอง แล้วพี่บอกไว้เลยนะครับว่าสิ่งที่มันดูวุ่นวายลูกตาน้องตอนนี้เราต้องทำให้มันสบาย หูสบายตาเราโดยการที่จะต้อง เอาอย่างหาอะไรเอารูทให้มันหายไปอะ หรือเราอาจจะเปลี่ยนโจทย์ตัวนี้ให้เป็น รูปร่างอื่นก่อนก็ได้เพื่อทำให้เราสบายตา ประสบการณ์ครับสำคัญเดี๋ยวพี่จะมาดูนี่ ตัวเนี้ยพี่จะให้อย่างนี้ครับน้องจากตัวสมการตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะมันจะมีอะไรบางอย่างซ่อนเอาไว้เราต้องหามันให้เจอ พี่ย้าย -1ตัวเนี้ย 2x ตัวเนี้ย 2x -1 ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่มันมีความทำแม่งอยู่น้องต้องหาความทำแม่งนั้นให้เจอ คืออะไรครับน้อง คือไอ้ตัวนี้ป่ะ กับไอ้ตัวข้างนอกเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะพี่ขอย้ายก่อนนะ แต่พี่เนี่ยอยากจะย้าย x กำลังหนึ่งเนี่ยไปอยู่ข้างหลังนี้นะ อยู่คู่กับใคร 3x กำลังสองแล้วตัวนี้ก็เป็นลบอะไรเอ่ย มีติดตัวอะไรนะ ตัวแปรอยู่อย่างนี้ใช่ไหม และก็ลบหนึ่งก็ย้ายมาตัวเลขเพียวๆเนี่ยพี่มักจะไว้ท้ายสุด แล้วเท่ากับอะไรครับน้องศูนย์ สิ่งที่เกะกะลูกตาเราที่สุดคือตรงนี้ เอ้ยตอนนี้น้องกำลังหาค่า x ใช่ป่ะ เดี๋ยวก่อนพี่ถามน้องคำหนึ่งก่อน x ในอนาคตของเราอะเรายังไม่รู้นะ x ในอนาคตของเราเป็นอะไรแต่ไม่รู้ว่า x ในอนาคตอะไรของเราอะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้องแทนให้ข้างในเนี้ย เป็นติดลบได้ไหม ไม่ได้เพราะในรูทเนี่ยมันมีกฎว่าอะไร มันห้ามติดลบอันนี้ก็น้องก็น่าจะรู้ด้วยนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวพี่เอาประเด็นนี้ก่อน ทั้งหมดเนี่ยมันเกะกะลูกตาเรามากพี่บอกไว้เลยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย รูทเนี่ยเราต้องทำให้มันหายไป แล้วเราต้องทำโจทย์นี้ให้มันสบายหูสบายตาเราขึ้น ทำยังไงน้องดูนะครับประสบการณ์สำคัญครับเรื่องนี้ มันซ่อนความสัมพันธ์บางอย่างเอาไว้ น้องครับในเนี้ยพี่ดึงอะไรออกมาได้ พี่ดึง4ออกมาได้ก่อนไหมเพิ่งดูข้างในรูทก่อนได้4ไหมดึง4ออกมา ตัวนี้จะเหลือ พี่ดึงจาก4ออกมาจริงๆบอกขอดึง x ออกมาก็ได้ไหมเหรอพี่ไม่ พี่จะพยายามดึงอะไรออกมาก่อน ดึงแค่เลขออกมาเพราะพี่รู้ว่าถ้าพี่ดึงออกมาปุ๊บเนี่ยมันมีความทำแม่งทำแม่งไก่ตรงนี้เห็นไหมเหมือนกันไหมเหมือนกัน แล้วจริงๆ4ตัวเนี้ยมันคือ2คูณ2ใช่ไหมอะไรคูณกัน2ครั้งดึงออกมาข้างนอกได้มันก็เลยได้อะไรออกมา นี่ไงเลยครับโอ้โห ก็พี่บอกได้ไงพี่เกะกะเลย พี่สามารถเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไปเป็นตัวแปรอื่นก่อนได้ไหมเพื่อความสบายหูสบายตา เปลี่ยนยังไงเหรอ เปลี่ยนเป็นกอไก่ได้ป่ะ มันจะกลายเป็นลบ2กอไก่ และไอเนี่ยอย่าหาอะไรเลยนะ พี่เขียนแบบนี้ได้ไหม ผิดเปล่าผิดเปล่าคณิตศาสตร์เปลี่ยนรูปร่างได้ห้ามเปลี่ยนค่าเขาไหมพี่เติมรูทเข้าไปมันเหมือนกับ5ตัวเนี้ย พี่เปลี่ยนเป็นรูท5แล้วยกกำลัง2ผิดปะ ไม่ผิดก็รูท5รูทกับกำลัง2เจอกันหักล้างกันก็ได้ค่าเดิมนะครับ โอเคแสดงว่าพี่จะทำไมแล้วครับพี่จะให้อะไรนะ เสร็จแล้วพี่อะไรก่อนรู้ป่ะพี่ให้อะไรรู้ป่ะ รูทเลยนะ 3x กำลัง2ลบ 2x เนี่ยมันทำไมเท่ากับกอไก่ พอพี่ทำแบบนี้ปุ๊บพี่ก็จะได้ว่าอะไรเนี่ยครับ จะได้โจทย์ออกมาเป็นกอไก่กำลัง2ลบ2กอแล้วบวก1เท่ากับอะไรน้อง0นั่นเองเป็นไงถ้าเกิดพี่บอกให้น้องเนี่ยหาสมการเนี่ยไอเนี้ย น้องว่าน้องก็หาค่ากอไก่ป่ะน้องว่าสบายหูสบายตาขึ้นเยอะเลยไหมเยอะมากกว่าตรงนี้อีกนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ ประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยที่อยากให้ฝึกเป็นนิสัยคืออะไรรู้ป่ะ น้องกำลังหาค่าอะไร x ป่ะ สมมุติจริงๆตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ยังไม่ได้อะไรแล้วยังไม่ได้สมมุติตัวนี้เป็นกอไก่นะนิสัยที่ดีของการแก้สมการระดับสูงขึ้นนะครับ คือการเตือนสติ ของคำตอบในอนาคตของเรา น้องก็รู้นี่ว่าในรูทเนี่ยมันห้ามอะไร แล้วเรากำลังหาค่า x ที่มันก็ต้องเข้าไปอยู่ในรูทป่ะ ซึ่งมันก็ต้องห้ามทำให้ในรูทติดลบ นั่นหมายความว่าจริงๆก่อนจะทำตรงเนี้ยตรงเนี้ยจริงๆพี่ต้องทำไมก่อนรู้ป่ะ พี่จะต้องทำสิ่งนี้ครับ เตือนสติครับ พี่จะต้องคิดแผนกเตือนสติก่อน เตือนสตินะเตือนสติไม่ใช่คำตอบนะแต่เป็นการเตือนเราว่าไออนาคตข้างหน้าของเราอะค่า x ตัวเนี้ยที่เราจะได้ออกมาจะต้องไม่ทำให้ข้างในนี้ทำไม หรือพูดง่ายมันต้องทำไม มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเองเท่ากับศูนย์ได้มากกว่าศูนย์ได้ใช่ไหมครับ ดึงอะไรมา ดึงอะไรออกมา ดึง x ออกมาป่ะ ดึง x ออกมา แล้วได้อะไรต่อ 3x ลบ2ค่าวิกฤตได้เลยครับ ค่าที่เราจะเขียนลงในเส้นจำนวนก็มีเลข ตัวนี้0ตัวนี้2ส่วน3ถ้าใครไม่เข้าใจต้องไปเรียนนะครับตัวนี้ อันนี้ต้องเป็นแล้วนะ อันนี้ก็ฝนทึบฝนทึบมากกว่า0ตอบช่อง นั่นหมายความว่านี่คือแผนกอะไรของเรา เตือนสติของเรา ค่า x ในอนาคตที่น้องหาจะต้องอยู่ในแรงเนี้ยในล็อกเนี้ยในล็อกพวกเนี้ยเข้าใจไหม ในล็อกเส้นตรงเนี้ยที่พี่เขียนเนี้ยต้องอยู่ในนี้ถ้าไม่อยู่ห้ามเอา เพราะมันจะทำให้ในรูททำไมติดลบและผิดกฎหมายทางคณิตศาสตร์ถูกไหมครับน้องนะมันจะผิดกฎหมายทางคณิตศาสตร์ อ่ะต่อมา เรามาหาค่ากอกัน ค่ากอได้ว่าอะไรเอ่ยแยกตัวประกอบมาได้อะไร กลบ1กับกลบ1พอแยกตัวประกอบมาได้2วงเล็บที่เหมือนกัน นะครับมันก็เลยได้กอมีค่าไปนั่นเอง กอมีค่าเป็น1แต่กอเนี่ยมันเป็นตัวแปรที่เราแต่งมันขึ้นมาเองถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะได้ว่าอะไร รูทเลยน้อง รูท 3x กำลัง2นะครับ ลบ 2x ซึ่งก็คือกอไงตัวนี้ มันก็เท่ากับอะไร1ก็แก้สมการต่อแก้สมการยังไงครับ ก็ยกกำลังสองสองข้างไหมให้รูทมันหายหรือย้ายบางคนก็จำว่า square root ย้ายไปเป็นกำลังสองก็เลยได้อะไร ยกสองสองข้างก็ได้1ป่ะย้ายข้างมา ลบ1เท่าอะไร0แยกตัวออกมาด้วยตาเปล่า แยกมาได้ 3x ตัวนี้ x ได้อะไรครับ1 1ต้องได้อะไรวะตัวนี้ลบตัวนี้บวกใช่ป่ะใกล้ใกล้ไกลใช่ไหมเช็คดิ เช็คป่ะได้นะ โอเคเพราะฉะนั้น x จึงมีค่าเป็นเท่าไหร่ลบ1ส่วน3กับ1เราได้ค่า x ออกมา2ค่าแล้ว โอเคไหมได้ค่า x ออกมา2ค่าแล้ว แล้วปรากฏว่าอะไรครับเดี๋ยวพี่โยกมานิดนึงนะครับ x ที่เราได้เนี่ย นะครับx เท่ากับอะไรลบ1ส่วน3กับอะไร1มันอยู่ที่ไหนครับน้อง เมื่อนำไปตรวจสอบครับ ทำไมครับ ตรวจสอบนะครับ กับอะไร กับเตือนสติไหม เป็นไงครับน้องมันอยู่ไหมลบ1ส่วน3อยู่แถบนี้ป่ะอยู่ดิ อยู่แล้วมันอยู่ในนี้1อยู่ในนี้ป่ะเอาเฮ้ย1อยู่ป่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนน้องเป็นตรงนี้พี่ได้อะไรเนี่ย อันนี้ถูกยัง ถูกแล้วไหมอ่ะ เฮ้ยตัวนี้พี่เขียนผิดตัวนี้อะไร 3x ค่าวิกฤตอะไร2ส่วน3ไหมเหรอพี่ไปเขียนอะไรเนี่ย โทษทีเอาใหม่ตัวนี้อะไรนะ โทษทีตัวนี้2ส่วน3โอเคเอาใหม่ลองครับ1เนี่ยอยู่ไหม อยู่เพราะ2ส่วน3ที่ 0.67 1มันอยู่บริเวณนี้ซึ่งแสดงว่าทั้ง2ตัวนี้ทำไมตรวจสอบกับเตือนสติแล้วทำไมครับ แล้วทำไม x เท่ากับ1ส่วน3กับ1ทำไมครับโอเคครับทั้งอะไรเลย ทั้ง2ตัวเลย แสดงว่า นะครับ x ได้เลยครับน้อง ก็คือตัวนี้กับตัวนี้เสร็จแล้วเขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่า ไอ้ค่า a เนี่ยมันจะเป็นผลอะไร ผลรวมของค่า x ป่ะงั้นค่า x เราได้2ตัวป่ะเพราะฉะนั้นเราก็ได้อะไรครับ a คืออะไรครับ ลบ1ส่วน3กับอะไรน้อง กับ1ที่เอามาอะไรกันมาบวกกันเพราะงั้นเราก็เลยได้ a มีค่าเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็2 3ส่วน3ก็เป็นเท่าไหร่ เศษ2ส่วน3เพราะงั้นเราจะได้ค่าอะไรออกมาแล้ว a ออกมาแล้วและคำถามเขาบอกว่าอะไร ให้น้องเนี่ยหาค่าของอะไร 9a กำลัง2ลบอะไรเอ่ยลบ2ก็มาเลยครับจาก 9a กำลัง2ลบด้วยอะไร2น้องก็แทนอะไรเข้าไป เห็นครับก็จะได้ออกมาเป็น9คูณด้วยอะไรครับ a ก็คือแบบนี้แล้วลบด้วย2เท่ากับตัวนี้ได้อะไรเอ่ย9คูณด้วยอะไร4ส่วน9ลบ2ก็ตัดกันเลยได้เลยเนาะ2นั่นเองนี่คือคำตอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นสุดท้ายเราก็เลยได้ค่าออกมาเป็น2นั่นเองนะครับโอเคปะเนี่ย เรียบร้อย เลยตอบช้อยข้อ 2โอเคนะครับ ก็ ยาวหน่อยเรื่องเตือนสติสำคัญนะครับแก้สมการในระดับสูงๆพวกนี้เตือนสติสำคัญไม่ใช่จะแก้แหลกอย่างเดียวนะแต่เทคนิคตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนะไอ้เรื่องของการเปลี่ยนอะไร รูทพวกนี้ให้มันสบายแต่ไหมพอเราเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ยจากตรงนี้มาเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ยแล้วหาค่ากอก่อนสร้างตัวแปรเพื่อสบายตาขึ้นเยอะเลย นะครับ